เจอแล้วครับช้างเผือก
เอาตั้งตั้งข้างใน
อ่ะ
โอเค เอาเลย
เอาเลย ทักทายแม่แล้วเลยสวัสดีครับ วันนี้
นี่นะ
ทีมงานอยู่กันเยอะนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่แม่บางเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ สำหรับแนวทางของคุณแม่เป็นความฝันว่าเป็นเลขสูตรแบบใดครับแม่
บ่มีสูตรค่ะมีฝันค่ะ
ฝันล้วน
สถิติของคุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ตาตาก่อนๆนั่นสิบเอ็ดงวดค่ะ
สิบเอ็ดงวดซ้อน
จ้า
ครับ แล้วเมื่อกี้เห็นกระซิบบอกว่า ถูกกี่งวดนะครับ
สี่
ฮะ
สี่งวด
สี่งวด
แม่บางรอบนี้สี่งวด
ๆที่ไม่ได้ออกซื้อที่ไม่ได้ออกซื้อสี่งวดติดแล้วแล้วว่าไม่ได้ออกคลิปนี่สี่งวดติดแล้ว อันนี้ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่หาได้ปะ
ค่ะ
แต่ที่ว่าเป็นงวดแรกของทีมงานของช่อง
ที่หา จ้ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมา เป็นยังไงคะแม่เอาหยัง
งวดที่ผ่านมาเขาหกหากับหกสามจ้ะ
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
หกสามบนล่าง
เขาถือสองตัวนั่นล่ะสองตัวบนสองตัวล่างจ้ะ
ฝันเอาล้วนๆเลยบอกค่ะ
จ้าฝันเอาล้วน
ฝันได้เป็นโตหรือว่าจังไดแม่หรือว่าแปลเอา
ๆฝันเห็นรถตาสินนี่ล่ะ ยูทูบ นี่ล่ะ
เอา
พาเมียขี่รถน้ำก้นเพราะว่าเจ้าของไปสิไปแห่ต้นเงินนะจ้า เราเลยพากันขี่รถน้ำก้นมาตาสินว่าสั่นเจ้าอั่นออกหน้าได้บ่สั่นบ่ผมสิแล่นน้ำหลังนี่ล่ะว่าสั่นค่อยไปว่าสั่นระวังสิ ก็เลยเลยบอกแล้วว่าอันฝันเกี่ยวอยู่เด้อว่าขับรถคันอีขาวนี่ล่ะไปก็เลยวางสิ เออ อันตอนบาที่นี่ให้เบิ่งในเด้อก็เลยวางสิ ได้นี่ก็เลยบ่ บ่เอา แต่ว่าลูกชายเพิ่นหมานอยู่
อ๋อทะเบียนรถเพิ่นหยังล่ะพ่อแม่
ทะเบียนรถเพิ่นนั่น เจ็ดหนึ่งหกห้า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิออกน้ำก้นน้ำหลัง
แมน
ก็ท้ายมันหกหาเด้ มันก็เต็มเต็มๆแม่นบ่แม่
ออกออกไปข้างหน้ารถตาสินว่าสั่นบ่สิค่อยขี่น้ำหลังเอาดอกว่าสั่นระวังสิ
ท้ายหกหาเด้
จ้า
หนามันบ่ออก ก็ถือเต็มเต็มๆแล้วหกสามละแม่หกสามมาแต่ไส
อันหกสามนี่ เจ้าของนั่นเคยเคยนำเลขอันที่ว่าเจ้าของมักมาแตะเกาเนาะศูนย์หกสามนั่นไหม ศูนย์หกสามนี่ตะกี้นั่นเคยไปงานเข้าเจ้าเข้าเจ้าอั่น งานสีดำ บัดนี้แล้วเอาบักเขียไปขอเลขน้ำเพิ่นแล้วมาฝันเกี่ยวเล่า เอาบักเขียใส่อันใส่อันนั่นขอเลขบัดนี้มันเลยได้มา อันห้าหกสาม
ในฝันนะ
แมนบัดนี้เจ้าของก็เลยมาฝันเกี่ยวเพิ่นก็เลยซื้อเลขตัวเก่าของเพิ่นน่ะหกสามสามหกนั่นล่ะ ก็เลยมาถืออีกคือเก่า
ห้าหกสามถ้าตัดมันกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
แมนจ้า ตอนนั้นมันเป็นหาหกสามบัดนี้มาฝันเกี่ยวเพิ่นอีกก็เลยซื้อเลขอันเก่าขึ้น
ครับ
จ้า
สองฝัน
สองฝันก็เลยได้บนล่าง
จ้า
จ้า
จะงวดติดแล้วก็แม่
สี่ค่ะ
สี่งวดติด
จ้า
ถูกมานี่สี่งวดติดแล้ว
ล่าสุดอันนี้เนาะ
จ้า
ครับสถิติใหม่สี่งวดสี่งวดติด
จ้า
บาทนี้ที่ได้ออกช่องก็คือ เป็นงวดแรกน้อยบาง
ค่ะ
งวดแรกของทีมงาน
ค่ะ
จำได้ไปล่งแม่งวดนั้นดังระเบิดเล่าฝันเห็นเบิ้ลปทุมราช
แม่
เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล
งวดนั้นเล่าไฮโตได้คือกระมวลทั้งล่าง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดผม
ให้ เจ็ดให้เจ็ดแปดแปดแปดเจ็ดเจ็ด
เออแม่
แล้วก็หาศูนย์มันออกหาศูนย์กับเจ็ดเจ็ด
มันคือเครื่องบนทั้งล่างดังระเบิดงวดนั้นน่ะ
จ้ะ
แม่
เจ็ดเจ็ดฝันเห็นเบิ้ลปทุมราชเลขเบิ้ลเราเราไปตีเป็นจังไดคือเจ็ดเจ็ดดังมากงวดนั้น
อันเนี้ยมันแม่นคือจังใดกับบ่รู้เลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่
จ้า
เอางวดนี้แหละครับแม่ฝันจังไหนเนาะครับ
แต่ว่างวดนี้นั่นเลขออกแล้วมันบ่ฝันบ่ฝันต่องวดก็เลยนำเลขเก่า
ค่ะ
นำเลขเก่าคือหกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็อันหกสามสามหกห้าสามสามห้าตัวเก่าน่ะจ้ะเพราะว่าคันบ่ฝันมันสิเป็นเลขตัวเก่าออกจังซี่นะก็เลยซื้อไว้บาทนี้เมื่อคืนนี่เลยมาฝันบาทที่นี่ซื้อเลขแล้วนะ
ค่ะแม่
มาฝันว่าสิไปแห่ต้นเงินอีกแล้วจ้ะก็เลยพากันนั่นเอื้อนเอื้อนเอากันโฮมกันสิไปไปฟ้อนเข้าเจ้าจัดขบวนแถวละหาคน
ค่ะ
จ้ะก็เลยว่า โอ๊ย เปิดเพลงขึ้น โอ๊ยบ่มักเว้ยเพลงนี่เปิดเพลงเก่าซะว่าซั่น
อืม
เปิดเพลงนี่บ่ฟ้อนดอกมันบ่ม่วนว่าซั่นเอาเปิดเพลงเก่าซะว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเอาหยุดไว้ก่อนก็ซั่นเดี๋ยวสิเปิดเพลงเก่าให้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้เลยบ่ทันได้ฟ้อนบาดนี้เลยเหลียวไปให้หน้าน้ำมันปไหลให้หน้าขาดน้ำไหลลงมาไหลลงมาน้ำไหลหมดเลยในให้หน้านั่นยังตาหอยบาดที่นี่หอยน่ะไหลลงมาท่อนกันเป็นกองเป็นกองคือเฮากอกองไส้นี่แหม
ค่ะ
ก็เลยพากันไปหอบเอาป้าป้าป้าเฮาไปเอาวันนี้ได้แล้วบ่อึดบ่อยากบาทที่นี่ไผอยากได้หน่อยก็เอาหน่อยไผอยากได้หลายก็เอาหลายว่าซั่นแต่หมายถึงว่าขั้นฝันเห็นหอยน่ะเลขออกห้าศูนย์ซั่นนี่จ้าที่เลขลงไว้น่ะคือมันถูกจังซี่นะคะอืม
คือเลขเลขแม่บางไปลงไว้แล้ว
แม่นจ้าจะค่อยมาฝันตะกี้บ่เคยฝัน
ต้องพิมพ์
บัตรบัตรพี่น้องให้พี่น้องมันลงทุนตัวใดแม่บางบัดนี้
เอาลงทุนนำกันนี่ละหกศูนย์ห้าศูนย์นี่ละ
หกศูนย์กับห้าศูนย์
จ้ามั่นใจ มั่นใจ
ศูนย์ห้าศูนย์
จ้า
ตามความฝัน
ตามความฝันจ้าบ่ได้สามตัวได้สองตัว
หกศูนย์กับห้าศูนย์
บางสี่งวดติด
ฝันเกี่ยวกับหอยเนาะครับแม่
แม่นค่ะ
ได้หอยนะ
เดี๋ยวแม่บางทวนความฝันความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังอยู่นะครับผม
จ้าฝันว่าจะไปแห่ต้นเงินเนาะจ้ะเนาะอันโฮมกันมาหลายๆ มาตุ่มมาโฮมกันเขาเจ้าจัดขบวนแห่น่ะนะอันแถวละหาคน แถวละหาคนเพิ่นว่าเพิ่นจะไปไปฟ้อนก็เลยว่านางเบิ่งกับน้องแพนอยู่เด้จ้ะเรื่องเว้าเรื่องน้องแพนเนาะ
ค่ะ
อันเพิ่นเปิดเพลงขึ้นมาน้องแพนว่าโอ๊ยบ่มักเพลงนี่ว่าซั่นบ่ฟ้อน เอาเพลงเก่าซะว่าซั่น คันบ่เปิดเพลงเก่าเฮาบ่ไปเนาะว่าซั่นก็เลยว่าเออจ้าบ่ไปก็บ่ไปว่าซั่นก็เลยเขาเจ้าเลยเลิกแถวว่าเจ้าเลยว่าเดี๋ยวถ้าเปิดเพลงเก่าให้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นจะค่อยสิฟ้อนว่าซั่นว่า เลยเหลียวไปให้หน้าให้หน้าผัดผัดขั้นให้หน้าขาดน้ำผัดไหลออกนี้หมดย่างตาหอย ไหลลงมากองกันคือจังกองไส้ที่เขาเจ้ากอย่ามเป็นบุญนี่ล่ะ เลยว่าเออพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปหอบเด้อไปหอบเอาว่าซั่น อันหอยนี่มันเป็นของดีมาหอบมาหอบก็เลยวางสิ
ค่ะ
เจ้าของก็ไปหอบคือกันหอบ หอบเอาหอย ก็เลยว่า เลขนี่ที่เจ้าของสนใจที่เจ้าของมักที่ซื้อไว้เนาะก็มีมักที่สุดกับหกศูนย์กับห้าศูนย์
หกศูนย์กับห้าศูนย์เท่านี้ที่มักคัก
แม่น ซื้อมาไว้มีเลขอยู่สี่คู่เด้อค่ะเด้อ
มีตัวไหนนะครับแม่
บ่ได้ตัวผู้ใดเด้อจ้ะจ้ะ
เลขเลขมีสี
หกศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หกสามห้าสาม ตัวเก่า จ้ะ
เออเพราะว่า
หกสามห้าสาม
แม่น เพิ่นบอกว่าเพลงนี้บ่เอาเอาเพลงเก่า อืม ก็เลยมั่นใจนี่ละจ้ะซื้อเลขมีอยู่ซ้ำนี่ละจ้ะงวดนี้นะ
ซื้อตัวใดแม่บาง
ซื้อหกศูนย์ห้าศูนย์หกสามห้าสามจ้ะ
เท่านี้
จ้ะ ก็เลยมาฝันนี่ละฝันเห็นหอยกองกันนี่ละ
ค่ะ
จ้ะ
สามเป็นความฝันของแม่บาง
จ้า
สี่งวดติด
พิมพ์เราไปลงพิมพ์เฮา
พิมพ์อยู่
ลงพิมพ์
งวดติดเด้อพี่น้องเด้อ
มักจะได้ที่สุดครับ
วงกลมตัวใดแม่
กับหกศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์กับหกศูนย์
หกศูนย์นะคะเป็น
ครับสำหรับคนทุนหน่อยนะครับ
จ้า
บางมันฟันคงไฮห้าศูนย์กับหกศูนย์นะครับ ตัวกันยาตัดถิ่นเด้อครับเรือหกสามกับห้าสามนะครับ กันไว้เด้อครับเรือ ยานเสียเที่ยวนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วบอกค่ะ
เดี๋ยวละครับ
มันได้มัน
อยากกินแล้ว
นั่นนี่เลย
ก็อยากกิน
อยากกินแล้ว
บอกไปแล้ว
มา
นะพี่น้อง
อ้าว
พี่
มาแล้ว
เด้อค่ะแนวทางพี่น้องเด้อ
แนวทางแนวทางนะครับ
พี่น้องซี่
มันงาม
มักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะ
โอ้งามเนาะ
ฝันของคุณแม่เนาะ
ฝันของ
เป็นแนวทางใคร
แม่บาง
แคปหน้าจอ
คุณดวงเฮง
คนดวงเฮงสี่
มักแฮง หกศูนย์ห้าศูนย์หกสามห้าสาม เน้นเน้นหกศูนย์กับห้าศูนย์นะครับ
จ้ะ
มักแห้งตัวใดก็แม่ย้ำนะจ้า
หกศูนย์ห้าศูนย์จ้ะ
เป็นตัวที่มักที่สุดป่ะจ้าแม่
แม่นจ้ะ
คิดว่าจังไดคือมักตัวนี้จ้ะแม่
เอามามาเกี่ยวกับพวกฝันเจ้าของมาจ้ะ
มันเกี่ยวกับหอยบ่แม่
แม่นค่ะมันเกี่ยวกับหอย
มันใจในหอยตัวนี้
จ้ะมันเกี่ยวกับหอยกับว่าเพียงเก่าเนี่ยแหละค่ะ
หอย
เพลงใหม่บ่เอา
เด้อหอยน่ะ
หอย
หอยมันของดีแม่แล้วว่า
แต่ทั้งหกสาม
แม่หอยนี่ ตีเป็นเลขหยังหอย
หอยนี่บ่ตีเป็นเลขค่ะ เพราะว่ามันมีประจำเจ้าของอยู่แล้วคือ คือห้าศูนย์กับหกศูนย์นี่แหละจ้ะ
เลขประจำของ
ฟันย่ำได้ถือกย่ำนั่นนะจ้ะ
ฟันย่ำใดถึกย่ำนั่น
จ้ะ
แล้วโตคิดว่าที่สิถืองวดนี้
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะหันมาให้
ตัวใด
สักข้าวนะครับ
ในใจแม่คิดว่าถือแน่นอนล่ะ
ในสองคู่นี่ล่ะจ้ะหกศูนย์กับห้าศูนย์
ไปแม่ไป
แม่เออ
อ่าในสองคู่
คุณแม่บางนะมาก ๆ นะคะสำหรับความฝัน
มุมนี้ได้แล้วมั้ง
แม่มัน